โอเคครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอฝากช่อง JMNTH นะครับ ช่องนี้นะครับเขาก็จะทำเกี่ยวกับ แจก mod GtaSan นะครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ามาดูก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะครับผมขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ฮัลโหล test test ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมครับผมต่อยMTA MahachanBoxing นะครับ ก็ เห็นท่านผู้ชมครับผมขอมานะครับ ว่าอยากให้ผมเนี่ย สอนต่อยให้หน่อยนะครับว่ามันต่อยแบบไหน ก็ หนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะครับ คือเราต้องมีคู่ต่อย นะ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในโซน AFK นะครับ โซน เกาะลอยฟ้าแฟชั่นนะครับ เนี่ยผมชอบมากเลยไอ้พวกตัวการ์ตูนเนี่ยนี่เลยไอ้ตรงเนี้ย นี่สามีน้อยเฮีย โคตรน่ารักอ่ะ นี่ มีหุ่นยนต์มีหมีมีหมาด้วยนะดูดิ เฮียหมาน่ามีความสุขมาก เฮียยิ้มปากบานเลยสัตว์ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะไป ตามหาคู่ต่อยของเรากันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าในวันนี้ ก็ขอให้มีแล้วกันนะครับ โอเค ไป
A few moments later.
โอเคครับ ก็ผมก็ได้ทำการไปตามหาคู่ต่อยของผมมาแล้วนะครับ นี่ครับเขาอยู่ด้านหน้าผมเลยนะครับ ก็นี่ครับ ผมก็ได้น้องหัวมังกรมานะครับ นี่คนนี้นะ โอเคนะครับ ก็วิธีการต่อยนะครับ คือให้เรานะครับ กด W นะครับ ที่ให้เรากดเป็นจังหวะครับผม1 2 1 2 1 2แต่ถ้าเกิดว่าเรากดรัวๆมันจะเป็นยังไงนะครับที่ผมพามาดูนะครับ นี่คือผมกดรัวให้ดูนะ นี่ครับมันจะผลักนะครับ แล้วเวลาเราผลักเนี่ย เราจะเสียเปรียบนะครับ เราจะโดนสวนทันทีนะครับ แบบเริ่มต้นคือให้เรากด W กด W เดินหน้า แล้วก็กด คลิกซ้ายนะเป็นจังหวะนะครับ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2นี่ครับกด1 2 1 2 1 2 1 2หรือไม่ก็2 3ทีอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะต่อยเนาะ โอเค การรีตัวนะครับรีตัวคือกด F6 นะครับ นี่มันจะรีตัวให้เรานะ เดี๋ยวพับมุมมองนิดนึงครับ มาเนี่ยครับ เดี๋ยวให้เราต่อยครับผมเราพยายามหันหน้าเมาส์นะครับให้มันตรงกับ ตัวละครที่เราต่อยนะ หันแบบตัวละครเราอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราผลักคือเราจะเสียเปรียบทันทีนะครับ เราต้องพยายามอย่ากดโอ้ยเฮีย เนี่ย เห็นไหมเขาผลักแล้วก็ได้ส่วนนะครับนี่ เห็นไหม นะครับแต่คือถ้าใครแบบอยากจะเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับให้แบบมัน คล้ายๆ GTA V FiveM ให้มากขึ้นนะครับคือเรากด Shift ก็ W พร้อมกันนะเพื่อเป็นการวิ่งนะ นะครับ ผมชอบเล่นแบบนี้นะครับผมคือกด Shift แล้วก็ W วิ่งนะครับนี่เราก็สามารถ ตามคลิปเลยครับผมแล้วก็ต่อยได้ปกตินะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็โดนสวนเลยนะ <laughs> เนี่ยถ้าผมผลักมันจะเสียเปรียบนะครับดูดิ เห็นไหม โอเคนายลองแบบจริงจังเลยนะเขาแบบตึงๆเลยได้ไหม โอเคมา เขาแบบตึงๆเลยนะ โอเค มาเดี๋ยวนี้คือผมต่อยแบบจริงจังให้ดูเลยนะครับก็ ถ้าสอนไม่เข้าใจขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมคือนี่คือผมสอนในฉบับที่ผมแบบเล่นมานะคือ ฉบับที่ผมเข้าใจอ่ะนะครับ คือก็กด W แล้วก็กด W แล้วก็คลิกซ้ายจังหวะแค่นั้นแหละนะครับ แต่นี่คือถ้าใครแบบอยากจะเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับเพื่อให้มันเหมือน FiveM มากขึ้นก็กด Shift เพื่อวิ่งแค่นั้นแหละ ก็เราครับเนี่ยวิ่งหาเลยนะครับนี่ ให้เราพยายามหันหน้าจอนะครับให้มันตรงกับตัวละครที่เราต่อยนะ ไม่นั้นมันจะไม่ต่อยให้เรานะนี่ ครับ นี่ผมผลักเลยเนี่ยผมเสียเปรียบเวลาเราผลัก แต่ถ้าเราเจอแบบคนตึงๆหน่อยมันก็จะเป็นหมัดบัมแทนนะครับที่เขาก็ต่อยแบบจังหวะเป็นเราก็ต่อยจังหวะเป็นมันก็จะเป็นบัมนะครับ เห็นประมาณนี้เนี่ยถ้าเราต่อยกับเขาตรงจังหวะนะ นี่ครับ อันนี้ผมผลักเขาไม่ต่อยโอเคผมก็ได้แค่นั้นแหละ นี่ โอเคมา ให้เราพยายามหันให้ตรงตัวละครที่เราจะต่อยนะ ไม่นั้นมันก็จะไม่โดนนะนี่ เนี่ยผมกดเร็วไปมันก็จะกลายเป็นผลักแทน นี่เห็นไหม เราต้องพยายามโอ้ยเหี้ย เอาง่ายๆคือ ให้เราลองมาเล่นเองอะนะครับ เห็นไหมผมกดเลี้ยวไป ถ้าผมกดเลี้ยวไปก็จะผลักแบบเนี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยถ้าเขาต่อยเป็นแล้วก็เราต่อยเป็นด้วยครับ บางครั้งมันก็จะบั๊มเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ครับเมื่อกี้คือผมผลักไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันนะก็คือเลยเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าก็ว่าเล่นแบบไม่กล้าเสียเปรียบเลยนะคือพยายาม อย่ากดเร็วอย่าให้มันกดพลาดอ่ะเข้าใจไหมคือแบบ อย่าให้มันผลักอ่ะ ถ้าผลักคือ บางคนก็เขาก็กู้เป็นนะที่แบบ กลับให้มันมาเป็นเหมือนเดิมให้เราได้เปรียบเหมือนเดิมก็มีนะครับแต่บางคนคือทำไม่เป็นนะ ก็เสียเปรียบไปนะครับ นี่กด X เพื่อยกมือ โอเคมาน้องชาย เนี่ยจังหวะที่เราหันแบบนี้ให้เรากดแบบนี้นะโอ้ยเฮ้ย เอาเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยผมชอบกดเร็วๆไม่รู้เพราะอะไรนิ้วผมอะ โอเคมา โอ้ยเหี้ย โอ้ผลักอีกแล้วเนี่ยครับถ้าเราผลักเยอะเกินไปมันก็จะเสียเปรียบแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เอาง่ายคือผมไม่เก่ง <laughs> นะครับ โอ้ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอไปด้วยแล้วกันนะครับผมพอดีบ้านผมอยู่ติดริมถนนนะครับ โอเคครับก็เรามาสรุปกันนะครับว่าวิธีการต่อยนะครับคือเมื่อกี้ก็น่าจะ ท่านผู้ชมก็อาจจะงงหน่อยครับคือพอดี ผมพูด มันพูดงงๆยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย นะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมสอนไม่ค่อยละเอียดนะ แต่คือเอาง่ายๆนะครับเวลาเราต่อยนะครับคือ ให้เรากด W เดินหน้า WASD นะครับท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเดินหน้าเดินหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ แล้วก็เมาส์คือการ ควบคุมเมาส์ นี่คือก็รู้กันหมดแหละนะครับกดชิป W ผู้วิ่ง spacebar กระโดด แล้วก็เวลาเราต่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ feel อารมณ์คล้ายๆ GTA V Frame ให้เรากด W บวก กับชิปนะครับเพื่อเป็นการวิ่งแล้วก็คลิกเมาส์เป็นจังหวะนะครับ 2-3 ครั้งนะ ถ้าเรากดเป็นจังหวะดูจังหวะเวลามันง้างมือนะครับ ที่มันง้างจะต่อยหรือง้างเสร็จอะไรแบบนี้นะครับเราก็ดูจังหวะเอาเองนะครับ เอาง่ายคือเราต้องมาลองเล่นเองนะครับถ้าผมบอกแบบนี้คือ มันก็รู้บ้างมันรู้บ้างก็แล้วแต่คนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมาเล่นเองแล้วเนี่ยคือเราก็จะรู้ว่ามันเป็น แบบนี้นะมันทำแบบนี้อะไรแบบนี้อะไรยังไงก็นะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันนะ ไอ้นี่ก็ดีกีตาร์สัตว์ ครับก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคไปละ